พวกคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาพร้อมกับทางเลือก ว่าจะมีชีวิตแบบเดิมๆ หรือจะก้าวไปข้างหน้าด้วยการพัฒนา ซึ่งหากพวกคุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลง พวกคุณก็จะพบกับความท้าทายแบบเดิมๆ กิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆ พายุที่โหมกระหน่ำชีวิตของพวกคุณแบบเดิมๆ และเจอแต่สถานการณ์เดิมๆ อยู่อย่างซ้ำๆซากๆ จนกว่าพวกคุณจะยอมที่จะเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น จนกว่าพวกคุณจะรักตัวเองมากพอ และพูดว่าพอทีเถอะ จนกว่าพวกคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง แต่หากพวกคุณเลือกที่จะพัฒนา พวกคุณจะเชื่อมต่อกับความแข็งแกร่งที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณ พวกคุณจะสำรวจสิ่งที่อยู่ภายนอกได้อย่างสบายอกสบายใจและเบิกบาน พวกคุณจะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรัก พวกคุณจะมีทุกสิ่งที่พวกคุณปรารถนาจากการเลือกที่จะรักและเลือกที่จะพัฒนา